สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BooreviewTV ฮะและพบกับผม Booz5327 นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกมดังๆนะครับ คือ เกมแรกคือ Assassin's Creed 3 Assassin's Creed 3 จะเล่าเรื่องราวสุดอลังการของ Connor Kenway
I watched them fight and die
หรือ ลาดูน
in the name of freedom.
ฮาเกดูชน เผ่าพื้นเมืองโมฮ
They speak of liberty and justice,
อค ที่เสนอตัวเข้า เป็นส่วนหนึ่งของเหล่า
but for who?
Assassin เขาเป็นคนนอกที่เข้าร่วมกับ Assassin Creative Alex Hutchinson กล่าวให้เห็นความแตกต่างระหว่างคอนเนอร์และเอซิโอ ที่สืบทอดตำแหน่งจากพ่อ เหตุผลที่ทำให้เขากลายเป็น Assassin นั้นเป็นประเด็นสำคัญของเรื่อง และทำให้พวกเรานักเล่นเกมชาวเกมเมอร์อยากจะค้นคว้าหรือว่าสืบมันครับ และบอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่มันทุกหยดเลยทีเดียว และต่อมาคือ เกม Zero the Third ในมุมมองของชาวเกมเมอร์หรือว่าคนเล่นเกมถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ตอบสนองความมันสำหรับคอเกมแอคชั่นแบบเต็ม ด้วยฉากด้วยเนื้อเรื่องและการเล่นในตัวเกมที่มีฉากให้ได้ลุยกันเพียบ แต่ในอีกมุมหนึ่งสำหรับเด็กๆ ผมถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่แรงเอาเรื่องเลยทีเดียวหวังว่าคงจะไม่มีใคร เอาเกมไปอ้างและทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย เช่นการฆ่าคนเหมือนกับการที่เอาเกม GTA ไปทำนะครับ และเกมสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำก็คือ The Amazing Spider-Man ถ้าถามผมว่าสำหรับซูเปอร์ฮีโร่ที่คนไทยรู้จักกันมากที่สุดในค่าย Marvel Comics คือใคร แน่นอนว่า Spider-Man จะติดอันดับหนึ่งที่ทุกคนรู้จักแน่นอน เพราะสำหรับซูเปอร์ฮีโร่คนนี้ เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่คนไทยรู้จักมากที่สุด และ ทางค่ายเขาก็ได้ออกวิดีโอเกม ที่น่ายินดีก็คือ มีเวอร์ชัน PC ต้องบอกก่อนเลยว่าเกมซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยไม่ค่อยออกมาในเวอร์ชัน PC เท่าไหร่ ยกเว้นเกมแบทแมน เพราะว่าไปทำลงในเครื่องคอนโซลซะหมด และส่วนมากนอกจากเกมแบทแมน แล้วแนวเกมซูเปอร์ฮีโร่มักจะออกมาแป๊กซะส่วนใหญ่ แต่เกมนี้ต้องบอกว่า ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงสำหรับเนื้อเรื่องตัวเกมที่จะต่อจากภาคหนึ่ง ดังนั้น ผมจะไม่พูด เรื่องนี้เพราะ spoil เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเต็มๆครับ แล้วบอกได้เลยว่าชาวเกมเมอร์หรือคนที่เล่นเกมเนี่ยสามารถซึมซับความมันทุกหยดจากภาพที่คมชัด คมชัดเฉียบคมเลยทีเดียวครับ บอกได้เลยว่าความมันตรงนี้นะครับ สามารถสอให้คุณเนี่ยอยากจะเล่นมันให้จนจบเกม เลยทีเดียวเชียวครับ บอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ตอบสนองสำหรับคนที่อยากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ แน่นอนครับ